สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋มพยากรณ์ ขอดูหน่อยสิคะว่า อากาศที่เขาว่าร้อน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 เนี่ย ท่านที่ไม่เห็นคลิปนี้กับอากาศอะใครร้อนกว่ากัน อากาศสิคะ <laughs> บางท่านบอกอากาศสิคะอาจารย์ ร้อนจะตาย ร่างจะสลาย ร้อนจนแทบจะเปลี่ยนภพภูมิกันเลยทีเดียว <laughs> เป็นคนที่แบบว่าเข้มแข็งมาก ดีกรีความร้อนยังไม่บอกนะ แต่ชอบดำน้ำลึก ชอบดำน้ำลึกไปพิชิตอะไรที่แบบว่า คือเป็นคนที่อะไรที่มันอยู่ชีวิตธรรมดาธรรมดาเนี่ย ก็ไม่พอใจ จะต้องไปทำอะไรที่มันยากๆ ทำอะไรที่มันแบบว่าต้องเสี่ยง เป็นคนร้องไห้ง่าย เป็นคนใจดีอะนะ โอ้ เป็นคนที่อากาศร้อนกว่าค่ะ อากาศร้อนกว่าจริงๆ เป็นคนอดทนสูงมาก รอเวลาได้ แล้วเป็นคนที่ทุกความทรงจำเนี่ยเก็บไว้หมดเลยนะ ทุกความทรงจำเก็บเอาไว้หมดเลย วาระสำคัญสำคัญอะไรไม่เคยลืม ใช้ชีวิตวนเป็นวัฏจักรในแต่ละวันเหมือนหุ่นยนต์ เหมือนนาฬิกาที่มันหมุนไปปฏิทินที่มันไป แต่ว่าเป็นคนยังไง เป็นคนที่ชีวิตเดินข้างหน้าไม่ถอยหลัง เพราะอะไรปฏิทินไม่ถอยหลังไง เวลามันไม่ถอยหลังไง The river of no return คือกลับมาไม่ได้นะคะ สายน้ำไม่ไหลกลับ เป็นคนที่แบบถ้าผ่านไปแล้วคือผ่านไปเลย เป็นคนที่อากาศร้อนกว่าจริงๆ เป็นคนใจเย็นน้ำตาบ่อน้ำตาตื้น แล้วก็เป็นคนที่ขี้เห็นอกเห็นใจ เป็นคน sixth sense แรงนะคะ สถานที่ที่ไปอยู่มักจะใกล้น้ำ ชอบปล่อยสัตว์ ชอบหลายท่านอาจจะเพิ่งปล่อยเต่ามาด้วย หรือมีเกณฑ์จะไปปล่อยด้วยนะคะ ปล่อยสัตว์ลงน้ำ ปล่อยสัตว์ที่แบบว่าอาจจะกำลังถูกฆ่าหรืออะไรอย่างนี้ เป็นคนใจบุญสุนทาน เป็นคนชอบสบายๆ ชอบสบายๆมากกว่านะ จะทำภารกิจอะไรก็จะแบบค่อยเป็นค่อยไป เป็นภารกิจที่ค่อนข้างที่ไม่ค่อยจะลำบากมากมายนักเท่าไหร่ เป็นคนที่มีความสุขกับการที่ได้แต่งตัวสวยๆหล่อๆใช้เงินอะไรประมาณนี้ <laughs> หาเงินนะคะ หรือเก็บเงิน มีเงินเก็บเห็นเงินเก็บในธนาคารแล้วมีความสุขเหลือเกิน เป็นคนที่รักความยุติธรรมไม่เอาเปรียบใคร ไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบ และพร้อมที่จะให้ความยุติธรรมกับคนอื่นเสมอ เป็นคนมีเสน่ห์ทรงเสน่ห์ใครก็เข้าหานั่งอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร เป็นคนที่เด็ดขาดมากๆและมีเสน่ห์มากซะด้วย พร้อมที่จะมอบความรู้สึกดีๆและสิ่งดีๆแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นเสมอเลย เป็นคนที่ชอบความเย็นค่ะ ไม่ชอบอากาศร้อนเลยชอบ